ชู้นอกหัวใจ แต่งโดย วชิราภา จากช่อง รัชรินโนเวลิสชาแนล ฝากเอาไว้ให้ติดตามด้วยนะคะ ตอนที่ 9 เพื่อนบ้าน คุณย้ายมาอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอคะ ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆ อาทิตย์กว่าๆ เท่านั้นเองหรือ มิน่าล่ะ ถึงว่าสิ ปกติเธอไม่ค่อยได้สนใจเพื่อนบ้านอยู่แล้ว พิจิกาค่อนข้างเป็นคนสันโดษ เธอเพิ่งย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่นาน ก่อนหน้านี้เธออยู่คอนโดกลางเมือง แต่เพราะไอ้อาการภูมิแพ้กำเริบ แพทย์ประจำตัวเธอจึงแนะนำว่าควรอยู่ในที่อากาศดีๆ เธอจึงมองหาทำเลที่อยู่ใหม่ เพราะถึงยังไงก็ลาออกจากงานดีเงินเดือนแพงไม่ได้ ทุกวันเธอยังขับรถเข้าไปผจญมลพิษ การย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้ที่เขียวขจีไปด้วยต้นไม้ จึงเท่ากับพักปอดเธอให้หายใจรับอากาศบริสุทธิ์เข้าไปฟอกปอดบ้าง ผมเพิ่งย้ายมาอยู่เมืองไทย ยังไม่มีเวลาเตรียมตัวหาที่อยู่ ก็พอดีไลวินเพื่อนของผม เจ้าของบ้านหลังนี้ ไปดูงานที่ต่างประเทศ เขาก็เลยให้ผมมาอยู่ที่นี่ไปก่อนชั่วคราว อ้อ พิจิกาลากเสียงยาว กระดกขวดไวน์ 5% ในมือกลั้วคอ หลังจากที่เธอปล่อยโฮ เพราะเนื้อหาเพลงที่กินใจ ฟรานเชสโก ก็พยายามจะปลอบโยนเธอ กว่าจะสงบลงได้ ก็ใช้เวลาพักใหญ่เลยทีเดียว เธอขายหน้าเหลือเกิน ที่จู่ๆก็มาร้องไห้ต่อหน้าผู้ชายอื่น ก่อนจะเข้าบ้าน ชายหนุ่มแวะซื้อของที่มินิมาร์ทหน้าหมู่บ้าน เธอเลยถือโอกาสหยิบไวน์เบาๆ มาดื่มย้อมใจด้วย แล้วก็เลยติดลมจนมานั่งคุยกันที่สนามหญ้าของบ้านเขา พิจิกานั่งเหยียดขาไปบนหญ้านุ่ม เท้าแขน แหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ยามค่ำคืน อากาศที่นี่เย็นสบาย ได้กลิ่นของต้นไม้ใบหญ้า ที่สามารถสูดลมหายใจได้เต็มปอด โดยไม่ต้องรู้สึกตะขิดตะขวางใจเลย เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างหนึ่ง ที่เลือกพักอาศัยอยู่ที่นี่ แม้ว่าราคาบ้านแถวนี้จะค่อนข้างแพงไปสักหน่อยก็ตามที แล้วคุณย้ายมาจากไหนล่ะคะ มิลาน มิลาน มิลานอิตาลีน่ะหรือ เธอถามอย่างตื่นเต้น ใช่ครับ อันที่จริงก็ไม่น่าแปลกใจ หน้าตาของเขาก็กระเดียดไปทางนั้น จนเธอคิดว่าเป็นฝรั่งเต็มตัวเสียอีก แต่ไอ้ที่พูดไทยได้ชัดถ้อยชัดคำนี่แหละ ที่ทำให้ประหลาดใจ คุณเป็นคนอิตาลีที่พูดไทยได้ชัดมากเลยค่ะ ผมไม่ใช่อิตาลี 100% แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น อ๋อ มิน่าล่ะ พ่อผมเป็นคนไทย เขาตอบแล้วยกขวดไลท์เบียร์ในมือขึ้นจิบ รู้สึกสบายและผ่อนคลายขึ้นมาเยอะ เมื่อได้นั่งลงบนพื้นหญ้า ได้มองดูท้องฟ้า ดูต้นไม้ แม้จะไม่ชัดเจนเท่าในตอนกลางวัน แต่มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของยามค่ำคืนที่นี่ งั้นแปลว่าคุณอยู่อิตาลีมาตลอดเลยหรือคะ ผมเกิดที่นั่น โตที่นั่น เรียนหนังสือที่นั่น และก็ทำงานที่นั่นด้วย แล้วอะไรทำให้คุณย้ายมาอยู่เมืองไทยล่ะคะ เพราะขนาดคนไทยยังนิยมจะไปเที่ยวเมืองโรแมนติกในฝันกันทั้งนั้น แม้แต่ตัวเธอเองด้วยที่อยากไป แต่ยังไม่มีโอกาส ผมชอบเมืองไทยมาก ที่นี่มีเสน่ห์ ผู้คนก็จิตใจดี มีน้ำใจ ผมมาเที่ยวที่นี่ทุกปี คิดเอาไว้ว่าสักวันอาจได้มาอยู่ ก็เลยฝึกพูดเอาไว้เยอะๆ และก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆด้วย คนเล่าหน้าตามีความสุข จนเธอพลอยรู้สึกดีไปด้วย Welcome to Thailand ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย เธอหันไปกล่าวต้อนรับเขา ทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดี ฟรานเชสโกมองมือเรียวเล็กที่ยื่นมาให้ ก่อนจะยื่นมือไป shake hand ด้วย พิจิกาดูผ่อนคลายขึ้นมาก หลังจากที่จู่ๆก็ร้องไห้โฮไม่มีปี่มีขลุ่ย เอาเสียจนเขาเหวอไปเลย ซักถามอยู่นาน เธอก็ไม่ยอมเล่า เขาจึงได้แต่นั่งเป็นเพื่อน กระทั่งหญิงสาวหยุดไปเอง ดูท่าทาง เธอเองก็จะเก้อเก้ออยู่เหมือนกัน ที่ร้องไห้ต่อหน้าเขา ขอบคุณครับ เขายิ้มให้ เป็นยิ้มที่มีเสน่ห์ ปาก จมูก คิ้ว คาง ดวงตา ดูจะยิ้มไปพร้อมกันเสียหมด เพื่อนบ้านของเธอมีหน้าตาหล่อเหลา เทียบเท่ากับนายแบบเลยทีเดียว วูบหนึ่ง ที่รอยยิ้มนั่น ดูดดึงเธอเข้าไปหาเขา แต่ก่อนที่จะตกหลุมเสน่ห์ พิจิกาก็รีบถอนสายตา หันไปแหงนมองท้องฟ้าที่ไร้ดาวแทน แล้วคุณไปที่ผับนั่นได้ยังไงคะ ในเมื่อเขาบอกว่าเพิ่งมาอยู่ เท่าที่เธอรู้ การจะเป็นสมาชิกคลับ 25 ที่กัญญากรเพื่อนของเธอถือ member อยู่ได้ จะต้องรอให้ตรวจสอบหลักฐานให้แน่ชัด ว่าโสดจริงแท้แน่นอน ไม่ได้ย้อมแมว ถึงจะได้รับเข้าเป็นสมาชิก กฤษณุลูกพี่ลูกน้องของผมชวนไป อ้อ เธอผงกหน้าอย่างเข้าใจ แล้วสาวๆในนั้นไม่ถูกใจคุณบ้างเลยหรือ คุณถึงรีบกลับน่ะ เธอนึกถึงแม่สาวชุดดำที่นัวเนียกับเขา เจ้าหล่อนคนนั้นก็เซ็กซี่ไม่เบาทีเดียว ก็ไม่เชิงนะ แล้วคุณล่ะ ทั้งที่เพิ่งจูบกับเขามาแท้ๆ เธอกลับทำเหมือนไม่แคร์ ไม่สนใจ เหมือนกับว่ามันไม่มีความหมายอะไรเลย นั่นล่ะ ที่ทำให้เขาตามออกมาหาคำตอบ เมื่อเห็นว่าเธอเดินออกจากผับมา ฉันรู้สึกไม่สนุก อ๋อ นึกว่าเพราะจูบของผมไม่ได้เรื่องซะอีก คนที่กำลังอารมณ์ดีๆ จะตีซี้กับเขาอยู่แล้วเชียว พอชายหนุ่มพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ทำให้เธอนึกอาย พิจิกาหันไปคว้ารองเท้ากับกระเป๋า คิดว่าอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้ว ควรที่เธอจะกลับบ้านไปนอนเสียที ดึกแล้วฉันกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวสิ ฟรานเชสโกตกใจกับท่าทีที่เปลี่ยนไปโดยเร็ว จู่ๆ หญิงสาวก็ขอตัวกลับเสียดื้อๆ อุ๊ย เธอลืมตัวไปว่า มีข้อเท้าข้างหนึ่งไม่สมประกอบดีนัก และการลุกเปลี่ยนท่าเร็วๆ มันก็เจ็บจี๊ดขึ้นมา เตือนให้เธอระมัดระวังสังขารตัวเองบ้าง ชายหนุ่มรีบละมือจากขวดเบียร์ลุกขึ้นช่วยประคอง คุณจะกลับจริงหรือ น้ำเสียงนุ่มนวลแผ่วเบา เซ็กซี่เป็นบ้า เธอเงยหน้าขึ้นมามอง ก็เห็นดวงตาคมกล้า กำลังทอดมองมาที่เธออยู่ก่อนแล้ว ก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมแล้วล่ะค่ะ เธอหลุบดวงตาลงต่ำ ไม่สบตากับเขา ก็อยู่เป็นเพื่อนกัน พูดคุย ดื่ม ไม่รู้อะไรที่ทำให้เขาอยากรั้งเธอเอาไว้ ทั้งที่เห็นพ้องด้วยว่ามันเป็นเวลาดึกแล้ว แต่คนเราก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลตลอดเวลานี่นา หรือว่าคุณจะค้างที่นี่ก็ได้นะ เสียงนั้นกระซิบที่ริมหู ทำเอาใบหน้าเธอร้อนเผาเลยทีเดียว พิจิการีบผละมือออกจากเขา รับรู้ถึงสัญญาณอันตราย เธอไม่ใช่ผู้หญิงอย่างนั้น ผู้หญิงที่ผละจากผู้ชายคนหนึ่ง ก็โผล่เข้าหาผู้ชายอีกคนหนึ่งเพื่อแก้เหงา ความรักสำหรับเธอมันมีค่า แล้วที่ผ่านมา เธอได้อะไรจากความรักที่ทุ่มเทให้กับกันตทัศน์ไปบ้างล่ะ นอกจากความหวังลมๆแล้งๆ ที่มาถึงตอนนี้ ก็ยิ่งชัดเจนว่ายากที่จะเป็นจริงได้ ศกุนตลาไม่ได้ด้อยไปกว่าเธอเลย และถ้าจะพูดตามความเป็นจริง ผู้หญิงคนนั้นถือไพ่ใบเหนือกว่ามาตลอด หรือต่อให้กันตทัศน์ทิ้งภรรยาของเขามาหาเธอจริง ความรักของเธอกับเขาจะราบรื่นและมีความสุขได้เต็มร้อยจริงหรือ เธอจะไม่รู้สึกผิดสักกะผีกต่อผู้หญิงด้วยกันหรือ ความไว้วางใจในตัวเขาจะมีสักแค่ไหน เมื่อครั้งหนึ่งเขายังทิ้งเมียแต่งมาคบกับเธอได้ ทางออกที่สวยๆของปัญหานี้ คือเธอซึ่งเป็นบุคคลที่สามควรจะเดินออกมาเสีย แต่คนเราไม่ได้จะลบลืมอะไรได้ง่ายๆ โดยเฉพาะผู้หญิงช่างจดช่างจำอย่างเธอ เวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือน ร้อยรัดผูกพันเธอไว้กับผู้ชายที่มีเจ้าของแล้ว จนยากที่จะพาตัวเองหลุดออกมา ยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีใครสักคนทำให้เธอสนใจได้มากกว่าเขา คนที่จะช่วยลบลืมความทรงจำนั้นไป แล้วแทนที่ด้วยความทรงจำใหม่ๆเข้ามา ร่างที่ลากขาเดินจากมาหลายก้าว หมุนตัวกลับ ฟรานเชสโกยังคงยืนอยู่ที่เดิม เขามองมาที่เธออย่างห่วงใย ให้ผมไปส่งดีกว่า เขารีบก้าวเร็วๆมาถึงตัว คุณพูดจริงหรือคะ คิ้วเข้มเลิกสูงกับคำถาม เธอหมายถึงคำพูดไหนล่ะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก เราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่ เขาว่าพร้อมกับยิ้มพราวเจ้าเสน่ห์ ไม่รู้ว่าเขากำลังพยายามทำอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า ที่ว่าให้ฉันนอนค้างที่นี่ได้นะคะ ชายหนุ่มอึ้งไป เขาพูดเพียงแค่ต้องการแหย่ให้เธอขำ แต่ท่าทางของหญิงสาวกลับดูจริงจัง เป็นไปได้ว่าการอยู่คนเดียวมันจะเหงาเกินไป เพราะขนาดเขาเองก็ยังรู้สึกเหงาเลย ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ที่นี่มี ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ เธอไม่รู้ว่าชายหนุ่มจะโฆษณาชวนเชื่ออะไร ไหนๆ เธอกับเขาก็เคยเลยเถิดกันไปแล้ว อีกสักค่ำคืนหนึ่งจะเป็นไรไป ขอให้เขาพาเธอไป ให้หลุดพ้นจากค่ำคืนบ้าๆนี้ก็พอ รองเท้าและกระเป๋าถือในมือร่วงหล่นลงสู่พื้นสนามหญ้า มือเรียวคว้าลำคอหนา โน้มลงมาหา พร้อมกับเขย่งเท้าข้างที่ไม่เจ็บ ขึ้นแนบริมฝีปากกับเขา จูบนี้เพื่อให้ลืมใครบางคน ใครบางคนที่ควรออกไปให้พ้นจากความทรงจำของเธอเสียที ฟรานเชสโกอึ้งไปในทีแรก ไม่คิดว่าจะถูกจู่โจมโดยไม่รู้ตัว พอริมฝีปากนุ่มนิ่มนั่น สัมผัสบนเรียวปากของเขาอย่างเรียกร้องต้องการ สองมือข้างตัวก็รีบยกขึ้นโอบประคองเอวคอด ตะกองกอดร่างเพรียวเข้ามาชิดใกล้ จนแนบไปกับลำตัวด้านหน้า อารมณ์เบื้องลึกที่หลับไหล ถูกปลุกด้วยจูบที่ไม่ใคร่เป็นงานนัก แต่เขาก็ให้คะแนนความพยายามเต็ม10ก่อนจะสอนจุมพิตที่เร่าร้อนตอบกลับไปอย่างช่ำชอง รสชาติของไวน์ดีกรีอ่อนที่เคลือบอยู่บนลิ้นเล็ก และริมฝีปากจางๆนั่น กำลังทำให้เขาออกแรงดูดดึงรสชาติ เพื่อให้ได้ลิ้มรสที่เข้มข้นขึ้น รสชาติของไวน์จืดจางลง เหลือแต่รสชาติของเธอล้วนๆ ที่อวลด้วยกลิ่นแอลกอฮอล์ ระบายมาพร้อมกับลมหายใจที่ร้อนผะผ่าว มันเป็นรสชาติที่ดีกว่ากันเยอะ กายของเขาเริ่มร้อนชา รู้ทันทีว่า ค่ำคืนนี้จะไม่หยุดลงเพียงแค่จูบ บนสนามหญ้านุ่มๆ ดูจะเป็นการเสี่ยงไปสักหน่อย ที่เขาและเธอจะลมลันพันตูกันอยู่ตรงนี้ เพราะอาจมีคนตาดีมาเห็นเข้า เขายังไม่อยากให้ตัวเองเป็นพระเอกจำเป็น ถึงแม้จะมั่นใจในรูปร่างและลีลาเกินร้อยก็ตามที มือหนา ลูบผ่านสะเอว เลื่อนต่ำลงไป เลิกชายกระโปรงแคบๆนั่นขึ้นมา ดันตัวไปข้างหน้า จนพิจิกาเสียหลัก เขาก็ช้อนร่างเธออุ้มขึ้นบนกาย ว้าย เสียงหวีดร้องเบาๆด้วยความตกใจ ทำให้ริมฝีปากเล็กผละจาก ไม่ต้องกลัว ร่างใหญ่ทรงพลัง กระเตงเธอขึ้นมาอยู่บนตัวเขา เนื้อกายหนันแน่นผ่าร้อนแข็งแรง ความกลัววูบหนึ่ง เกือบทำให้เธอเปลี่ยนใจ แต่ริมฝีปากร้ายกาจก็มาสานต่องานที่ค้างคาเอาไว้ จูบของฟรานเชสโกยอดเยี่ยมเอามากๆ แม้นี่จะไม่ใช่จูบแรกสำหรับเธอ แต่ที่ผ่านมาก็เป็นแค่จูบเล็กๆ ที่ไม่ได้เร้นลึกซอกซอนแลกลิ้นและริมฝีปากกันอย่างดุเดือดเช่นนี้ นอกจากริมฝีปากของเขาจะสวย มันยังทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม จนเธอนึกฉุน ที่เมาจนจำอะไรไม่ได้ในค่ำคืนนั้น ครั้งแรกของเธอ มันจะพิเศษสักแค่ไหนกัน พิจิกาไม่สงสัยในความช่ำชอง หรือเป็นงานของเขาเลยสักนิด แค่จูบยังเจนจัดขนาดนี้ เรื่องอื่นๆ เธอไว้ใจเขาได้แน่ และก็แทบจะอดใจรอไม่ไหวว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลมเย็นที่พัดโชยรอบตัวหายไป เมื่อเขาพาเธอก้าวเข้ามาในบ้าน ปิดประตูปังอย่างรีบร้อน แล้วพาขึ้นบันไดไปชั้นบนอย่างรวดเร็ว ช่วยปิดประตูหน่อย เขาว่า คิ้วเรียวขมวดมุ่นนิดๆ อย่างไม่ใคร่พอใจนัก มันดูเหมือนการอ่อยเหยื่อเขาเกินไป อ๋อ แล้วที่ทำอยู่นี่ยังไม่เกินไปอีกหรือ มือผมไม่ว่าง ไม่ใช่แค่มือ ปากก็ไม่ว่างเหมือนกัน เธอรู้ ก็มือของเขากำลังจับก้นเธออยู่ ไม่จับเปล่า ยังขยำอย่างเมามันอีกด้วย เอาเถอะ มันไม่ใช่เรื่องเหนือบ่ากว่าแรงอะไร ที่เธอจะช่วยสงเคราะห์ให้ก็ได้ แค่อำนวยความสะดวกนิดๆหน่อยๆ ถือว่าช่วยๆกัน พอประตูเปิดผวก เขาก็ไม่รอช้าที่จะพากันกระโจนลงไปบนเตียงหลังกว้าง จนกระเด้งกระดอนขึ้นมาพร้อมๆกัน ร่างที่โลมลันพันตูผลัดออกจากกัน พิจิกาหลุดเสียงหัวเราะออกมา ทั้งๆที่ควรเป็นเวลาที่น่าเสน่หาและพิศวาส ร่างสูงที่นอนเคียงข้างเธอ พลิกตัวขึ้นมาคร่อมทับ สายตาคมวาวที่ฉายชัดความปรารถนาเล้นลึก บอกเธอว่า เวลาแห่งความสนุกสนานจบลงแล้ว ดวงตาคู่สวยกระพริบถี่ น่าตลกไปสักนิดไหม ถ้าจะบอกว่าเธอกำลังจะมานึกกลัวเอาตอนนี้ ลำคอเรียวสวยคลื่นขยับ เมื่อกลืนน้ำลายเพื่อลดอาการคอแห้งผาก ฟรานเชสโก สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของหญิงสาว เขาใช้หลังมือไล้ข้อนิ้วแผ่วเบาที่แก้มนุ่ม จูบเบาๆที่หน้าผาก ปลายจมูก และเปลือกตา เมื่อพิจิกาหลับดวงตาลง ริมฝีปากร้อนๆ ก็จูบเบาๆที่โหนกแก้ม ไล่ลงมา ด้านซ้ายและด้านขวา ก่อนจะประทับที่ริมฝีปากสีแดงอ่อนเฉดที่เผยอรอคอย ปากหยัก บดเคลื่อนลงมาอย่างแผ่วเบา ก่อนจะเน้นหนัก รุกเร้าเข้ามาในโพรงปากหอมหวาน เย้ายวน กลิ่นของความแปลกใหม่ ให้ความรู้สึกของความสดใหม่ คล้ายกับคนไร้ประสบการณ์ แต่คงไม่หรอก ผู้หญิงสวยอย่างเธอ คนที่กล้ากระโจนเข้าใส่ผู้ชายก่อน คนที่กล้ามาเมาหลับในบ้านของผู้ชายอื่น สาวไร้เดียงสาคนไหนก็คงไม่ทำกระมัง แต่เธอมีแฟนแล้ว เป็นอีกเรื่องที่กวนใจ ใบหน้าคล้ำขยับห่าง ด้วยสำนึกผิดชอบชั่วดีที่ยังพอมีเหลืออยู่ อย่างน้อย เขาก็ควรรู้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนี้ได้จริงๆ ดวงตาที่ปิดพริ้ม รับรสสัมผัสซาบซ่านทรวง ปรือเปิดขึ้นมาเมื่อเขาชะงักไป ใบหน้าคล้ำ ลอยเด่นอยู่ตรงหน้า ห่างไปประมาณคืบหนึ่ง ดวงตาคมล้ำลึก มองเธอเหมือนพิศวงสงสัยอยู่ คิ้วเรียวเลิกสูง มีอะไรหรือคะ อะไรที่ทำให้เขายังลังเล ทั้งที่ติดเครื่องร้อนชา คุณมีอะไรจะบอกผมหรือเปล่า เธอไม่ค่อยเข้าใจนัก เขากำลังถามถึงรสนิยมเรื่องอย่างว่าของเธออยู่อย่างนั้นหรือ ไม่ค่ะ คุณแน่ใจนะว่าจะทำ เขาให้โอกาสเธอเปลี่ยนใจ พิจิกามองลึกเข้าไปในดวงตาคู่นั้น พร้อมกับถามตัวเอง ว่าเธอยินดีจะทำเรื่องนี้กับเขาแน่หรือ มาถึงขั้นนี้แล้ว จะมัวลังเลอะไรอีกล่ะ ใบหน้างามจึงผงก เมื่อต้องการให้เขาพาเธอก้าวข้ามผ่านคืนอันปวดร้าวนี้ไป แต่คุณต้องป้องกันด้วยนะคะ นั่นคือคำขอเดียวที่เธอเรียกร้อง ขอบคุณที่รับฟัง คอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ฝากติดตาม ชู้นอกหัวใจ ตอนต่อไปด้วยนะคะ